บทสรุปทุกอย่าง อิตาลีผงาดคว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ไทย การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทย รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันใน 4 จังหวัดปิดฉากลงอย่างเป็นทางการ โดยรอบชิงชนะเลิศเป็นการโคจรมาเจอกันของสองทีมแกร่งทวีปยุโรป สาวอิตาลี เบอร์หนึ่งของโลก ลงสนามพบกับ สาวตุรกี ทีมอันดับ 3 โลกที่ฟอร์มแรงเหลือเกิน เกมการแข่งขันเป็นไปอย่างสนุกสูสีก่อนที่ท้ายสุดจะเป็นอิตาลีที่เป็นฝ่ายเบียดเอาชนะตุรกีไปได้ 3-2 เซต 25-23 13-25 26-24 19-25 และ 15-8 คว้าแชมป์สมัยที่ 2 ไปครอง ด้านคู่ชิงอันดับ 3 ญี่ปุ่นตัวแทนหนึ่งเดียว จากเอเชียอันดับ 5 ของโลกที่หลุดเข้าถึงรอบนี้พบกับบราซิลทีมแกร่งจากอเมริกาใต้อันดับ 2 ของโลกปรากฏว่า สาวแซมบ้าเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้แบบลุ้นเหนื่อย 3-2 เซต 25-12 25-17 19-25 27-29 และ 18-16 คว้าอันดับ 3 ไปครอง รางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมในตำแหน่งต่างๆ นักกีฬายอดเยี่ยม MVP อเลเซีย ออโร อิตาลี หัวเสายอดเยี่ยม มายู อิชิกาวะ ญี่ปุ่น กาบี้ บราซิล บอลเร็วยอดเยี่ยม เอดา เอเดม ตุรกี อันนา ดาเนซี อิตาลี ตัวรับอิสระยอดเยี่ยม โมนิกา เดอเจนาโร อิตาลี เซตยอดเยี่ยม อเลเซีย ออโร อิตาลี บีหลังยอดเยี่ยม เมลิซาวากัส ตุรกี สรุปอันดับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 1. อิตาลี แชมป์ 2. ตุรกี รองแชมป์ 3. บราซิล อันดับ 3 4. ญี่ปุ่น 5. สหรัฐอเมริกา 6. เนเธอร์แลนด์ 7. โปแลนด์ 8. ฝรั่งเศส 9. จีน 10. เซอร์เบีย 11. เบลเยียม 12. เยอรมนี 13. ไทย 14. โดมินิกัน 15. แคนาดา 16. สโลวีเนีย 17. ยูเครน 18. สเปน 19. สวีเดน 20. เคนยา 21. กรีซ 22. อาร์เจนตินา 23. คิวบา 24. เม็กซิโก 25. สาธารณรัฐเช็ก 26. โคลอมเบีย 27 บัลแกเรีย 28 เปอร์โตริโก 29 อียิปต์ 30 สโลวาเกีย 31 เวียดนาม 32 แคเมอรูน